โอเคครับผมกสวัสดีครับวันนี้กับข้าวผัดอีกแล้ว ช่วงนี้เนี่ยมาเกมสยองรัวๆนะ วันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Something Bad Is On The Moon หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือ มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นบนดวงจันทร์เออนี่คือ footage ที่ไปเจอในอพอลโล สิบเจ็ด อพอลโล สิบเจ็ด ที่หายตัวไประหว่างทำภารกิจขึ้นไปบนดวงจันทร์นั้นอ๋อตั้งแต่นั้นมามีภารกิจมากมายที่รับการเปิดตัวในความลับสุดยอด มีเรื่องเลวร้ายเกิดขึ้นบนยานอพอลโล สิบเจ็ด และเราได้บันทึกไว้โอ้ What คำเตือนเรื่องโรคลมบ้าหมู อ๋อ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นโรคลมชักเนี่ย อย่าเล่นนะฮะ แสดงว่า <laughs> ไปดูดีกว่าฮะ เออดูเหมือนกับว่าเราจะเจอเรื่องร้ายๆบนดวงอาทิตย์นะครับดวงอาทิตย์อะไรวะ ดวงจันทร์นะครับ Start Recording เริ่มวิดีโอบันทึกหรือว่านี่คือตัวเราที่กำลังดูเทปนี้อยู่ หรือว่าคือตัวเราที่กำลังจะบันทึกวิดีโอ เอาแล้วผมจะมองเป็นอย่างที่สองเลยกันนะฮะ คือฟัง footage ที่เนี่ยเราเป็นคนอัดเองแล้วก็เราจะเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างขึ้น บนดวงอาทิตย์ที่แล้วดวงจันทร์ แต่ว่ามันจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าฮะอู้อู้ December สิบเก้า สองเก้าเจ็ดสอง marking the date of the last moon landing นี่คือปีที่เราเข้าไปบนดวงจันทร์ได้หรอ อือฮึผมไปเจอ Voice Recording ซึ่งน่าจะเป็นส่วนที่มาจากภารกิจก่อนหน้า มีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นบนดวงจันทร์ นั่นคือเหตุผลที่เราไม่ไปอีกใช่ไหม หรือว่าคืออะไรแบบเป็นแบบคล้ายๆแบบเชอรี่ นี่คือเหตุผลที่ Nasa ไม่ส่งคนไปบนดวงจันทร์อีกแค่เพราะว่ามีความลับเกิดขึ้นบนนั้น แล้วก็อะไรบางอย่างที่ฉันเห็นตัว footage เนี่ยมันค่อนข้างจะน่ากลัวเลยแหละ วันที่ record ก็คือ December วันที่ยี่สิบ อะไรอ่ะ โอเค มาคัด
Tranquility Base, this is Houston. You are go for E V A.
Holy shit
Please confirm status of your suit systems and P L S S before proceeding to the equipment site.
อ่าฮะ
Over.
Over.
Roger that, Houston. This is Tranquility.
Roger that.
Suit systems are green across the board.
เชี่ย นี่คือเรา
P L S S is operating within nominal parameters.
อยู่บนดวง จันทร์ฮะ ไหนคือดาวโลกเอ่ย
Preparing to egress the L M. Over.
Over.
Copy Tranquility. Take your first steps carefully.
เฮ้ย
The radar receiver at Radar Site November has recently failed.
โอเค เขาบอ กว่าให้เราเดินระวังระวังฮะ
Its last telemetry sweep before your E V A noted a transient signal
ฟังยากมาก เลยอะ
fifteen hundred miles southwest of your position.
ซับไม่มีด้วย
Likely a sensor echo. Proceed with manual receiver reset. Over.
Over.
Understood, Houston.
โอเค ฮะเข้าใจแล้ว
It's eerie out here.
ให้เรา มุ่งหน้าไปทางเอ่อ
Reminds me of my last walk on the lunar surface.
จุดหมายที่บอกฮะ
The solitude, the silence. You know, the human brain craves faces, and this solitude makes me see them in the hills.
โอเค
Moving towards the waypoint now.
ผมพยายามเงียบๆฟังเสียงอยู่ครับว่าเขาพูดอะไร
Over.
แต่ว่าอ่านออกเขียนได้
Copy, Tranquility.
แต่ฟังกับพูดนี่หมา ไม่แดกครับผม
It's funny, Apollo eleven was the only mission where no one said they saw faces in the rocks.
หึ
Must be hard to think about anything else when you're the first people to ever touch the moon, I suppose.
โอเค เขาบอกว่าอย่าให้เราพยายามคิดอะไร
Ever since then,
แปลกๆหรือเปล่าวะ
someone on every lunar mission has mentioned it.
เมื่อกี้
Over.
Over พยายามอย่าหยิบหินมาปาอะไรแบบนี้หรอ
Copy, Houston. I'll make sure to inform you if any little green men pop out of the ground and eat me. Until then, though, I'm en route to the radio installation.
โอเค
Over and out.
เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรว่าจะพยายามสังเกตว่าจะมีตัวอะไรโผล่ขึ้นมาจากพื้นมากินผมให้แล้วกันนะ สักอย่างสมติง ฟังไม่ออก วิเราลอย ก็ดวงดวงจันทร์นะมันต้องลอยอยู่แล้วแหละ โอ้มันแมปกว้างใหญ่มันทำให้เราไม่กลัวเลยฮะรู้สึกว่าผมไม่กลัวเลยมันกว้างมากเลย แต่ในทางเดียวกันมันก็ดูไม่กว้างด้วยซ้ำนะ เออทำไมวะ มันดูกว้างแต่มันดูไม่กว้างมันดูกว้างแต่มันดูแคบอะมันดูแบบแค่นี้เองเหรอแต่มันก็ดูกว้าง หรือยังมี ไหนอันไหนคือเอ่อกาแล็กซี่ที่อยู่ใกล้กับเรามากที่สุดฮะ ไหนลองตอบมาสิดูหนู นั่นหรือเปล่าดวงใหญ่สุดวิซูมได้ What
Tranquility, be advised, another lunar radar installation, twenty-three hundred miles east, reported a brief unidentified object crossing the lunar horizon, then went dark.
Lunar Horizon
Similar profile to your anomaly.
นั่นคือเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งฮะ ผมดูเอ่อ Interstellar มาคำว่า Horizon เนี่ยมันคือขอบเขตของอะไรสักอย่างหนึ่งแน่มันคือขอบเขตของเหตุการณ์ฮะ
It's puzzling, but proceed as planned. Over. Copy. When I reach the radar, I'll make an assessment of the receiver's functionality. Tell me, though, what is believed to be the source of the radar signatures?
โอเค
Over.
ตอนเล่นที่ไม่รู้เรื่องนี่ยากมากเลยนะผมฟังไม่ค่อยออก
Copy, Tranquility. Current theory is high-velocity micrometeoroid, or possibly debris. Anomalous, but not unprecedented.
อ่าฮะ
Maintain focus on your objective. Over.
over <laughs> กูฟังกูฟังออกแค่คำเดียวคือ over
Roger that, Houston.
แม่งเขาพูดมากี่คำแล้ววะเนี่ย
I have to admit that this situation has put me a bit on edge. I think I've been seeing things that aren't really there. Maybe just reflections off my visor. I just keep staring at the hills. Over.
โอเคเหมือนกับว่าตัวเราหรือว่าใครสักคนหนึ่งจะเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งฮะ
Tranquility, we are confident that the mission state is nominal.
แล้วเราก็บอ กว่าผมอาจจะ หลอนไปเองก็ได้นะ ผม เอาแต่มองเห็นอะไรสักอย่างหนึ่งไม่หยุดเลยอะ
Stay calm and focus on fixing the receiver. You'll get some rest soon.
อาจจะเป็นเงาจากตัวของผม ก็ได้อะไรประมาณนี้
Update us when you reach the radar site. Over and out.
Over now เสียงซูมกล้องนี่มึงหลอนจี๊ดมาอุ้ย ไอ้เหี้ยขนลุก เหี้ยขนลุก โอ้ my god น้ำตาไหล Jesus ความกลัวอะไรกันวะเนี่ยกูไม่เคยมาบนดวงจันทร์ด้วยซ้ำกูไม่เคยประทับใส่ชุดอากาศด้วยซ้ำกูกลัวอะไรเนี่ยมันไม่เหลือเหลืออะไรในชีวิตกูเลยอะ แต่หน้ามึงหลอนจี๊ดเลยเมื่อกี้ มึงพูดดิมึงพูดดิ
Houston, come in. I've made it to the radar site.
โอเค
Over.
ผมมาถึงตรงนี้แล้วนะ
Roger. Tranquility. We need you to assess the condition of the receiver and run a system reboot. After the reboot completes, stand by,
อุ้ยเชี่
as we will need to ensure that the reboot fixes the system.
ย ผมไม่ได้สังเกตหรือว่ามัน
But be advised, over the last few minutes, almost all lunar installations have experienced significant technical problems.
มันตามเรามาตลอดเลยวะเนี่ย
The cause is currently unknown. Over.
ไอ้จุดขาวๆที่เราเห็นในบนบน
Understood, Houston.
นี่บางที อาจจะไม่ใช่
Something about this situation just isn't right. The receiver looks perfectly fine to me. No damage at all. All diagnostics are green, but the receiver is failing to detect any return signatures.
Hard reset
I'll reboot the system now. Over.
Roger, Tranquility. Update us if the situation changes. Over.
โอเคฮะ Hard reset หายแล้วตัวมึงอย่างใหญ่อะมึงแดกกูดีนึงเนี่ยกูก็ไปอยู่ในท้องมันเลยนะ หน้ามันขาวจั๊วะเลยอะ แถวนี้ไหม นี่กำลังรอฮะ โอเค ตาจะไหลขอแจ
Radar is operational, Tranquility, well done.
โอเค
I'm seeing the scans on my screen right now. It looks good.
เอ็น เอ
Um, Tranquility. I'm picking up a small object traveling in your direction right now. It's moving fast, very fast.
เฮ้ย
I cannot get a read on the exact speed. Patching into your H U D now. It's twenty-two hundred fifty miles away. Please return to the capsule.
โอ้ มันบอกว่ามี อะไรบางอย่างกำลังเคลื่อนตัวมาหาเราฮะ เราต้องกลับไม่ใช่หายแล้ว ผมเดินทางไปยัง ไปยังไอ้นี่แค่แปดร้อยเมตร ชิบหายวิ่งกระโดดสักกันเร็ววิ่งกระโดดสักกันเร็ววิ่งกระโดดสักกันเร็ว
Tranquility. Our tranquility. Tranquility. We need you to stay where you are. Please do not move. You are safe here. You are, are safe. He. You are safe here. We need you to stay where you are. Please do not move.
เฮ้ย ไม่ใช่ แล้ว
You are safe here.
ไม่ใช่แล้ว เมื่อกี้ผมบอกว่าผมต้องหา
Tranquility, the command module has begun its journey back to Earth.
จุดที่ผมอยู่คุณอยู่เพราะงั้นเนี่ยอย่าขยับ แต่มันโกหกกู
Please, hurry! Stay where you are, stay calm,
กลัวไม่ใช่แล้ว
and we will recover you shortly.
ไม่ใช่แล้วไม่ทันจิบะแล้วกูไม่น่าหยุดเลยอะ เฮ้ย The fuck What the fuck เสียงเชี่ยอะไรอะ มันมีเพลงบนบนดวงอาจารย์ดวงดวงอาจารย์โอ้ ตัวเหี้ยอะไรอะ เดี๋ยว ไกลโคตรมันไกลโคตรมันไกลโคตร The fuck What the fuck อันนี้คือกูจบแล้วปะ เหี้ยกูกลัวมากเลยอะ อะไรวะเนี่ย อันนี้คือไม่ไม่มีอะไรใช่ไหม อยากรู้นะว่าถ้าเกิดว่าเราไปถึงยานก่อนมันจะไปถึงได้ป่าวะ แต่ผมว่าไม่น่าได้หรอกมั้ง โอเคฮะผมว่าไม่น่าจะมีฉากจบอื่นแล้วแหละ โอเคคงสำหรับวันนี้กับเกมของมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นบนดวงจันทร์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะ ชีดทำไมกูถึงกลัวได้ขนาดนี้วะเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าผมเพิ่งตื่นนอนแล้วก็มันยังไม่ ยังมึนๆอยู่ก็ได้ฮะมันเลยอารมณ์พุ่งพล่านอะเนาะ ก็โอเคฮะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ สยองใจได้เป็นเกมสั้นที่เกี่ยวกับเรื่องเตอรี่หรือว่าเรื่องแบบคล้ายๆพวก area ที่ห้าสิบเอ็ดอะไรประมาณนี้ว่ามีอะไรอยู่อันนี้ก็เหมือนกันฮะเหตุผลที่ว่า Nasa ไม่ส่งคนขึ้นไปบนดวงจันทร์อีกเนี่ยอาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่อง ปมสยองขวัญของบนของดวงจันทร์ก็ได้ ก็ตามมันเลยฮะสำหรับคนที่อยากลองก็ดูก็เล่นใต้ในคลิปเลยอาจจะไปหาคำตอบดูว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ย กดตัวนั้นเสร็จปุ๊บแล้วรีบวิ่งกลับไปที่ยานเลยเนี่ยมันจะได้ไหมแล้วมันจะมีฉากจบอื่นหรือเปล่า ก็ลองดูฮะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนเจอกันนะครับผมขอบคุณครับ จริงป่าวะแชท ผมว่าจริงว่ะ
Wake up in the morning like shit, I don't wanna get up. Keep that chin up, I've been running low for a minute. Don't know if it helps or not, but I'm already in it. Don't pray for me, I'm a lost cause. I might just fall apart, I might just never manage. Shuffling those gosh darn cards.